นิ่งไว้ <laughs> นิ่งไว้
They call me a god. They call me a god.
โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าหกหนึ่ง E กันอีกเช่นเคยนะครับผม โดยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่น map ที่เรียกได้ว่าเป็นกระแสในณช่วงนี้แบบณเวลานี้เลยนะครับผม นั่นก็คืออ่า Squid Game นะครับผมนะผมจะลองเล่นแบบไหนดีเนี่ย มันมี map เยอะแยะไปหมดเลยที่ผมแบบว่า keyword Squid Game แบบพิมพ์มาแล้วมันก็เยอะอะเนาะ ลองสักอันหนึ่งไหมเกมปลาหมึกก่อนเลยไหมเออ เกมปลาหมึกก่อนเลยไหมเอาเข้าไปดูนะ มันมีเกมม้าหมุนมีอะไรเนาะตามซีรีส์นะที่แบบเราไปดูมานะ แต่ผมก็ไม่ได้ดูหรอกนะ เอาละเข้ามาถึงปุ๊บเราก็จะมา เป็นแบบนี้นะครับผม อ๋อ ให้ไปรวมกันตรงนั้นเหรอ ไปเด้ ไปเด้มาดิ แล้วมันมีเสียงปะเนี่ย เสียงเพลงได้หรือเปล่า นั่นไง เพลงปิดเพลง เดี๋ยวเดี๋ยวโดน เดี๋ยวเดิน หมายเลขที่สามสิบ สามสิบเก้านะครับผม เหมือนรู้ว่าตั้งกล้องไว้ตรงนี้ปะโถโอ้ยคนเล่นเยอะนะครับเนี่ย ได้เลย เอ้า พี่ไปโดนอะไรมาเนี่ยทำไมหัวมุดเข้าไปอยู่ในนั้นนะ <laughs> ภาพแล้ว เอ้า เสื้อผมหาย อ๋อโอเค Squid Game X นะครับผม อ๋อ ถ้าอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายได้รางวัลใหญ่ตามในหนัง จะลองดูสิอยากเชียววะเด้เอาเอาแล้วตัวกูหายไปไปไหนแล้ววะ <coughs> ได้วิ่งได้ เฮ้ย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 โดนยิงหนา โดนยิงหนา เปิดเปิดอ๋อไอ้นั่นเปล่า <coughs> เอาละ มาละโกโกวา <laughs> โอ้โห ได้เข้ามาเสี่ยงกับเขาแล้ว อุ๊ย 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 นิ่งไว้ <laughs> นิ่งไว้ <coughs> อืม อืม โอ้มี game maker มาเล่นกับเราด้วยนะครับ เห็นไหม game maker คนที่เล่น คนที่สร้างเกมนะครับผม อุ้ยเหี้ยเกือบแล้ว เกือบแล้ว ไป เรียบร้อยดิ เป็นไงล่ะ เรียบร้อยตายหมด นิ่งไว้ แย่เกมมัน <coughs> มันจบยังเนี่ย ยังวะ โอ้โห ลอยนั่งคนเดียวอะโอ้ ลอยนั่งคนเดียวเฮ้ยอุ้ยคืออะไรวะอ๋อไปยืนที่ตัวเองเหรออ๋อมันมีหน้าเราด้วยวะเพราะเราโดนถ่ายรูปไปเมื่อกี้พวกทำเกมดีอ๋อโหดเหรอเอาแยะตายเปล่าคุณต้องการดำเนินไปด้วย <laughs> ว่ากูไปดีกว่า let's go เอเอาละเฮ้ย เนี่ย การละเล่นเหรอ มากริบมากริบมากันสิแจ๊มากันเหรอมาดิคืออะไรไม่รู้อันนี้หรืออันที่จริงแล้วมันต้องไปยืนตรงนั้นวะเออ อู้ มาละ มันเดินเองผมไม่ต้องไม่ต้องเดิน ไงวะได้เล่นก่อนเหรอ <coughs> ได้ไหม ได้แล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย <coughs> โอ้ เรียบร้อยเหี้ย <coughs> อ๋อมันเป็นไอ้นี่ คนต้อง เคลียร์ด่านไป <coughs> ลุ้นลุ้นลุ้น อืม เอาเอาแล้ว <coughs> อย่าลนอย่าลนไอ้น้อง ไอ้น้องอย่าลน นิ่งไว้ นิ่งไว้ เอาชื่อใครวะเนี่ยพัดเวฟเลย <chuckles> น้องเวฟ <chuckles> ชื่อเวฟดิ ไอ้หนูไอ้หนูไม่เล่นไอ้หนูโกรธไม่เล่นเลย ไม่ต้องเข้ามาเล่นนะไอ้หนู <coughs> เอ เอฟ เค ก็แน่ดิ เฮ้ย ไอ อืม อินภัส น้องนภัส อาทีมสวยดิ <laughs> เรียบร้อย ตาย หลุดเลย โอ้ <laughs> จบเลย โอ้นภัส น่าทำกันเนี่ย มันเริ่มใหม่เลยปะถ้าเกิดแบบ โอ้โห โนเลยอะ อะละ ไหนละวะนภัสอะ เปลี่ยนเลยถ้างี้เปลี่ยนเกมดีกว่าถูกไหมเกมอะไรลองไปดูเปลี่ยนชื่อจาก A Squid เป็นคิมเหรอชุดเปลี่ยนด้วยนะสี เงินตัวผมก็เปลี่ยนเป็นสีเป็นตัวสี่เหลี่ยมนะครับผมหน้าผมก็หายไปด้วยเนี่ย เข้ามาสิไอ้น้องเดินเข้ามาตรงนี้ดิไปยืนอออะไรตรงนั้นน่ะมาแล้วแทบจะคล้ายๆเดิมกับเกมเมื่อกี้นะอุ้ยท่ากระโดดเปลี่ยนเย้โคตรเท่เป็นไงดูอะไรวะนะอ๋อร้านค้าดิ ดังขนาดนั้นหรอกอันนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับคนเล่นเยอะนะผมว่าทำเกมนี้ทำดีนะหากมีอะไรทำดีเลยนะครับไว้นะครับผม มีโกโกวาได้ปะโอ้ฉากทำดีเลยนะครับอันนี้โอ้นี่ทำดีอันนี้ทำดี ใช้ได้ใช้ได้โอ้ โหโมเดลทำดีกว่าเมื่อกี้อีก เอาละ โกโกวาเยอะกู อุ้ย อุ้ย ร่วมกันนี่ว่า นิ่งเลยกูนิ่งไว้ก่อนเลย อู้ ข้างหลังกู อุ้ยแวบแวบแวบ <laughs> เรียบร้อยผมรอด อุ้ยเอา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  เอาเอา เอามันผลักกันได้ด้วยเหรอ เอา อีล้มชิบหายตัวกู <laughs> ละเงินมาสะสมละนะครับผม นิ่งไว้ผมบอกแล้วเกมที่ผมผ่านมาก่อนกูหนึ่งล้านแล้วนะเงินส่วนหนึ่งล้านนะครับ ล้านหนึ่งแสนนะผมอุ้ย เฮ้ย <laughs> หน้าพี่โคตรเท่อะ เฮ้ย จ้ามาแล้วจ้า เกมเลือกอันนี้แก อู้ <coughs> ก็คือ กูเล่นเองเลยเหรอ เฮ้ยลุ้นอยู่นะเนี่ย โอ้ย เฮ้ย กินบางทำไม ยืนบังกันเมื่อกี้ อ่า เจ็ดเดภารกิจ ไป เอาละ เพลเยอร์อยู่แค่นี้แล้ว มีเงินอยู่เท่าไหร่แล้วตอนนี้ ล้านสี่ เพียงว่าจะนานผมนอนก่อนเลยแล้วกัน อู้ เยอะ วิ่งเงิน ตายในเกมถัดไปหรือเปล่า จากเกาหลีอ่ะ เดี๋ยวฮะ <coughs> นิ่งไว้เลยนิ่งไว้เลย เอ้าเกมเมื่อกี้ เกมที่ผมตาย ตายเพราะคนอื่น เฮ้ย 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 มันโดนนะแต่ว่ามันไม่ เป็นไร อาฮ่า อาฮ่า อาฮ่าเลยเป็นไงเป็นไง อาฮ่า เดี๋ยววิ่ง เอาเฮ้ย เล่นมาเก็บว่ะ <coughs> อ๋อคลิกคลิกคลิก เอาเอาใหม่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  โอ้โห ผิดผิด <coughs> อุ้ยลุ้นจริง ลุ้นจริง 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 แล้วไปแล้วแล้วลุ้นก็ไปกันแล้ว <coughs> เรียบร้อย ตีแรงเกินก็ไม่ดี เอาสิ คืออะไร เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย อ้าว ใช่ ตามจังหวะไอ้น้อง อ้าวผ่านแล้วเหรอ ไง เฮ้ยลูกเล่นเกมมันเหมือนในในหนังเลยนะครับในในซีรีส์อะ ตรงนี้เล่นแบบนี้ตั้งแต่แรก จะรอดไปถึงไหนกันเนี่ย รอดูกัน ได้เวลาแล้ว คนเหลือน้อยแล้วนะครับ ก็ ล้านเจ็ด เงินที่น่าสนใจ เล่นต่อ เฮ้ย ด่านม้าหมุน เอาอีกแล้ว <laughs> มีเพลงด้วย มัน มันจะต้องให้เราเข้าห้องใช่ไหม เอาแล้วมึง เตรียมเตรียมเตรียมไว้เลย เตรียมไว้เลยเตรียมไว้เลย ถ้าเราวิ่งไปทางนี้จะไวกว่า โอเคจำไว้ two one ปุ๊บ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  เฮ้ยเหี้ย ไม่ได้เข้า ผมตายแล้วผมตายแล้วเกมนี้ผมตายแล้ว ผมรู้ตัว โอ้ยไม่ตายเหี้ยกูปิดก่อนเลยเหี้ยมึงไงกูเห็นแก่ตัวไหม <coughs> เมื่อกี้แม่งรีบปิดประตูอัดหน้าผมเลยเมื่อกี้ รอดไปเนี่ย อุ้ย อ๋อ <laughs> เกมนี้นะครับ ตายเกมนี้ครับผม เพราะว่ามันเป็น เรดไลท์นะครับผม ไม่ได้เนาะ เข้าเข้าไปก่อนนะเออ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมวันนี้เออใครอยากลองเล่นก็ลองเข้าไปเล่นดูได้ผมว่าน่าจะมีคนเข้าไปเล่นเยอะแล้วนะครับผมลองเข้าไปดูนะมันก็สนุกดีนะผมแนะนำให้เป็นเอ่อเกมเกมนี้นะผมเกมที่สองที่ผมเล่นนะผมโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับผมใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมเจอกัน